ทุเรียนที่มีต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงกับไม่มีต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงต่างกันอย่างไร สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่สวนทุเรียนนะครับ มาดูข้อสังเกตของต้นทุเรียนนะครับ ที่มีต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ดูลักษณะของต้นเป็นอย่างไรนะครับ ทุกคนลองดูสีใบนะครับ ใบของต้นทุเรียนนะครับ ก็จะมีสีเขียวนะครับ และลักษณะของใบจะมันวาวนะครับ แล้วเรามาดูนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ ที่ไม่มีต้นกล้วยนะครับ เป็นพี่เลี้ยงนะครับ สังเกตต้นนี้นะครับ ต้นกล้วยจะมีฝั่งเดียวนะครับ สังเกตสีของใบนะครับ ฝั่งนี้จะไม่มีต้นกล้วยนะครับ ลักษณะของใบก็จะมีสีเหลืองนะครับ เราลองมาดูฝั่งที่มีต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ นี่ครับ ใบก็จะมีสีเขียว ออกไปสีเขียวเข้มนะครับ ใบมันวาวนะครับ นี่คือต้นเดียวกันนะครับ เรามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นกล้วยที่เป็นต้นพี่เลี้ยงนะครับ มีลักษณะต้นเป็นต้นเล็กนะครับ ดูขนาดของลำต้นนะครับ แล้วก็สีของใบ อายุของต้นอายุเท่ากันนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ จะสังเกตได้ชัดมากนะครับ ต้นนี้ ดูฝั่งที่มีต้นกล้วยนะครับ ที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับ เป็นต้นกล้วยขนาดเล็กนะครับ เป็นต้นที่ต้นกล้วยไม่สมบูรณ์นะครับ ดูต้นทุเรียนของเราครับ มาดูฝั่งที่มีร่มนะครับ ได้ร่มจากต้นมะม่วงนะครับ มาดูต้นนี้นะครับ ฝั่งที่มีต้นกล้วยนะครับ จะดูลักษณะของสีของกิ่งก้านใบนะครับ จะสมบูรณ์ มากกว่าฝั่งที่ไม่มี ต้นกล้วยนะครับ เราไปดูต้นที่มีต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ จะมีต้นกล้วยอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งที่พระอาทิตย์ตกดินนะครับ แล้วก็ฝั่งที่มี พระอาทิตย์ขึ้นนะครับสองฝั่ง นะครับ ดูความสูงของลำต้นนะครับ มาดูสีของใบนะครับ ดูขนาดของใบ เท่าที่สังเกตดูนะครับ ผมก็ขอแนะนำนะครับ ให้ปลูกต้นกล้วยนะครับ เป็นพี่เลี้ยงของต้นทุเรียนนะครับ ถ้าใครคิดจะปลูกนะครับ ก็ให้เตรียมต้นกล้วยไว้นะครับ หรือ ปลูกต้นกล้วยไว้ก่อนนะครับ ให้ต้นกล้วย มีใบนะครับ มีลำต้นที่แข็งแรงแล้วนะครับ เพื่อที่จะเป็นร่มของ ต้นทุเรียนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ